สบายดีทุกคนสบายดีนักเทศทุกๆคนที่เข้ามาเบึงเมื่อนี้ากาชิมาอัปเดตก็แซนดีจะมาอัปเดตว่าตอจุดทีเขาวางังทิศวังกินี่ว่ามันที่พี่เดียวดที่พี่เน่ยนี่ฮากจะอยู่ที่ครูจีเจน โค้งเงินอังกฤษกับญี่ปุ่นนี่นี่แซนดีเด็กเขาชุดทีตัวนี้ใน,น,นหน,นึ่งจะสังเกตได้ว่ามันบอนี้มันมีสภายก็คือการถิ่มใสก็คือการปฏิเสธของราคาแล้วบอนี้มันส,สังเกตเบิ่งว่าแถงเขี้ยวตัวนี้มันเกินกินแถงก่อนหนะ้าแปลว่า จุดปอนนี้มันมันสำคัดสำคัญเดีส่วนเซนต์ต้อนก็คือเต้นล่ยอี่ษซนดีตีไหวตีไหวแต่แต่ดน้นสมารถประกอบขอในการเบิง้งใดแล้วเ้ามาเบิ่งตอนนี้กราฟกราฟมันขึ้นและลงมาและขึ้นต่อและจากนั้นราคาอีกมันเป็นราคาที่โยกโลโยกห้กไปเลยจังเกตเบิง่ง เบิ่งก่อนนะ้าและแทงตัวนี้มันขืนกินแทงตัวนี้และ่วนตัวนี้แซนดีกาได้เขาใหม่เพิ่มจิวโบได้ประมาณช้าใหม่แหละเขาบนนี้บนนี้บนนี้ใหม่ที่สี่มันบมดทีก็ได้เดินซ้ำและมันขึ้นมามันล้งกะก็ะได้เข่าต่อเนาะแล้วก็ปล่อยมันไปม,นมันมาหอดน,นี้แล้วกะ็ล้ง ขึ้นไม่หอดนี้เซนดี้กะมาเอ็ดอลน้ำใหม่คนีจากนั้นเมื่อมันขึ้นมาหอดนี้โซนนี้มันชิมีโซนที่คนเขาสื่อ,รา,อ,อ,ขอขารายนี่เขาสื่อเขาคลายรายเขาเอ็นชน่วงสภาพมันอยู่เถอะแล้วมันขึ้นเทสบอ่านบอ่านแล้วมันลงยาเอาเลยจน ก่อนมันชิลงยาตัวนี้แซนดี้กับไอต่างเอลอ้อยตอนนี้แหละมันมันก็เลยมากินเอลตัวนี้ก็เลยแต่กำไรไปอยู่หน่อยหนึ่งและส่วนมันลงมาอีกมันเถืนไปอีกกับกับประพานอีกประพานโชคของตัวนี้เห็นให้ตำลุกหลังจากมันเห็นให้ตำลุกมันก็เห็นโลกใหม่เลยจางโลกใหม่เชิงนี่นี่มันปฏิเสธค่า มีมีการแข่งขันในการเข่าสึ่อเพิ่มและมันหนอนลงมาบอทะลุจาของตันี้นั่นถ้าจาิว่าเิ่งว่ามันมันเป็นอยังมันคือบอกบอกลงต่อใ่นี้มันมีการถิ่มใค่กัน่วนตัวนี้มันจะเป็นของออ,ออเดร์บ็อกมันเป็นจุดสำคัญที่เขาจะเข่าสื่อเข่าคลาย มันมีมุมมองสองแบบเนาะค่ะค้น,ค,นคาย้ายมันอาจจะล่งต่อแต่อันนี้ค้นเจอลายมันเลยขึ้นไปต่อแต่เนื่องจากอาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ของข่าวนอนผ้ามันก็เลยก้ามันก็เลยก็ไปกับมาอยู่นี่ก็เลยโ่ในใจว่าจะเข้าจังใดก้ามันก็บ,บงงปานนี้ ส่วนจี่เจ๊กับซิเบิลเพื่อนทำอีโค่หนึ่งยอดแซนดี้เด็กขา่ไปตอนนี้จะเป็นโคออออสยูโรกับออสเตรเลียก็ตอนตอนขอมาเวงเห็นเห็นมันตอนนี้มันขึ้นเจ้ตอนนี้บอก่านแล้วมันว่าถิมใสวันนี้หลังจากมันถิมใสบอลนนั่นแล สังเกตเบิ่งงี่วโจทที่มันลงมามันมันมันเบรกมันเบรกโลกเก่าโลกของตัวนี้ก็เลยคิดว่าโอ้มันเบรกตัวนี้มันต้องโลกเนาะก็เลยมาถ่าเซลล์อยู่นี้หลังจากเซลล์ได้ตัวนี้แล้วสองแทงตัวนี้กินกินแทงก่อนหน้าก็เลยคอนเฟิ์มว่าเออมันชิลงต่อก็เลยออกใหม่เพิ่มและเมื่อได้ราคาอนี้นะมันโลกมากอดนี้แล้ว ลงมาหอนี này, mà t t này, ่นะแซนดี้ก็เหีอนเอสเอลน้วใหม่มาอยู่นี้หลังจากนั่นน้ำชีตั้มตัวหนีด้วยว่ามันเป็นข่าววอกปรเษยใจเพราะมันเป็นวันศุกร์มันอยู่จุดนี่นะมันเทสบอลอยู่บอลผ่านโซนของตัวนี้โซนของใสตัวนี้บอลผ่านแหละเด่งขึ้นยาวเลยขอเอสเอลน้ำใหม่ ก็บริคิดว่าตอนนี้เคาะกับบริคิดว่ามันมันจียังมารีเทใส่ต the so, ัวนิ้บอพอว่าใส่ตัวนี้มันเป็นของของสวนตัวนี้และมันถีมใส่ร้ายกับบริดว่ามันจีขืนให้ป้านิพอที่พี่แซนดี้ตั้งอยู่แถวนี้ใ้ส่วนของตัวนี้มันกส่วนของก่อนหน้าก็คือการปฏิเสธของราคาเหมือนกัน สมัยอดเบิร์กอวันเป็นโซนของตัวเองแต่นี่มันปฏิเสธราคาเบิดและมีออเดอร์บล็อกอยู่จุดนี้มันก็เลยขึ้นแต่โซนที่แซนดี้มาเขามาเข่าจุดจุดตัวนี้จุดตัวนี้ก็คิดว่ามันชิลงหอดนี่แต่มันตามการวิเคราะห์มันก็บบอลล็มันเป็นวันชุกอีกคานันนฟ้ามันก็เลย มึงกล้าแบบนี้อ่ะเนี่ยนู่นนึงก็ชิประมาณนี้นะได้การเข่าเข่าเทคของอาทิตย์นี่กไ็ได้แต่จีเจ๊กกับติดติอดอ,าาออเดอร์เก่าส่วนอีออสกันได้มาชองใหม่กับบอทัานในบอทัานในแผ่พวกใหม่เด้อพอร์ชิปเหรียญก็ได้อยู่ประมาณช่องเรียญนีก่ก็มีกระช่องเรียญ ชนะบัตัหนุ่แพร์ป้อมใหม่ของอาทิตย์เด้เขาซองออเดอร์สำหรับผู้ใดสนใจรออยากถามว่าวิธีเริ่มต้นการเทรดรออยากปรึกษาสามารถสอบถามไหนก,ก,ก,กับกบฏไเก่งดอกแต่กันพอเทรดได้พอเดิส่วนก้อนเงินเทรดเจอได้กับบหุคือกันแหละยี่กับเป็นการเทรดส่วนตัวของตัวเองเนาะว่าเขาประมาณนี้เป็นยังคือเขาวนันนี้เป็นยังคือ เกลือเรียนเอลคือคือคือปลาร์เอลอยู่บอลเก่าอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะแต่แซนดี้ต้องได้กันหนาทุนไหวเพราะว่าจะได้เขากบะหูแหละว่าการบัญชีไปทางไหนเป็นบอกนี่แหละนี่แหละการพอเลกเข้าเข้าบระหูว่ะแต่ละคนเขาสิคิดแบบเดียวคือเขาบอกเออเข้าบระหูโอเคค่ะที่จบเพียงเท่านี้ คลิปสำหรับอาทิตย์นี้วันที่8เดืนอน6ออาทิตย์โอเคอจะม,มีแต่ทำในีรแหละการรีวิว